สวัสดีค่ะ มาต่อกันใน episode ที่ สิบหก ของซีรีส์ Doctor Romantic Teacher Kim นะคะ มาไม่ให้เสียเวลาเลย มาต่อกันที่ท่านประธานโดเนี่ยมาคุยกับลูกสาวของท่านประธานชินนะคะ บอกว่าถ้าท่านประธานเสียชีวิตอะตัวลูกสาวก็จะต้องเข้ามาดูแลกิจการโรงพยาบาลแทน แต่ลูกสาวก็ไม่พอใจนะคะ บอกว่าพ่อของเธอยังแข็งแรงดีอยู่ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเข้ารับการผ่าตัดค่ะ ประธานโดก็นิ่งไปเลยค่ะ ภาพตัดมาที่หมอคิมนะคะ เขาก็เครียดนะว่าจะเอาไงดี เพราะเขาดูชั่วโมงการผ่าตัดเห็นว่าถ้าลดจาก เจ็ด ชั่วโมงครึ่งเหลือ หก ชั่วโมงได้อะการผ่าตัดก็น่าจะไม่ทำให้ท่านประธานเสี่ยงตายบนโต๊ะผ่าตัดนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ อี อาร์ ค่ะ หมออินบอมกำลังต่อว่าหมอยอนฮวาอยู่นะคะ เพราะว่าคนไข้ที่หมอยอนฮวาเรียก consult เขาในเคสนี้น่ะ มันไม่ได้มีอะไร complicate เลยนะคะ เธอเลยโดนต่อว่ากลาง อี อาร์ ค่ะ พยาบาลพักก็พยายามจะเข้ามาช่วยพูดนะคะ แต่ว่าหมอยอนฮวาก็เสียใจใจเสียไปแล้วนะคะ ภาพตัดมาที่หมอดงจู หมอซอจอง พี่พยาบาลโอ แล้วก็หมอนำมานั่งประชุมกันนะคะ เพราะว่าเห็นว่าหมอดงจูเนี่ยไปพบหมอคิมมา หมอคิมบอกว่าจะลดเวลาผ่าตัดเหลือเพียงแค่ หก ชั่วโมง หมอซอจองก็บอกว่าโอ้โห หก ชั่วโมง ทำไงอะต้องล็อกกระดูกซี่โครงโดยที่ไม่โดนเส้นเลือดอะไรเสียหายเลยนะเนี่ย ในขณะนั้นหมอคิมก็เดินเข้ามาค่ะ ถามว่าทุกคนมีปัญหาอะไรไหม หมอดงจูไม่เห็นด้วยนะคะ บอกว่าการผ่าตัดมันเสี่ยงเกินไป ส่วนหมอซอจองก็อยู่ในฝั่งที่เห็นด้วยกับหมอคิมค่ะ หมอคิมก็เลยหันไปถามความเห็นกับหมอนำแล้วก็พี่พยาบาลโอนะคะ บอกว่าตอนนี้มันก็มีหนึ่งเสียงกับหนึ่งเสียงที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยเนาะ ถ้าทั้งสองคนตัดสินใจยังไงก็มาบอกเขาด้วยแล้วกัน แล้วเขาก็เดินออกมาค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรอ่ะหมอคิมก็คงตัดสินใจไปแล้วนะคะ ว่าจะเข้าผ่าตัดนั่นเองค่ะ ภาพตัดมาในห้องพักแพทย์นะคะ หมอดงจูก็เลยมาถามหมอซอจองว่าทำไมถึงสนับสนุนหมอคิมล่ะ มันจะทำให้ทุกคนในที่นี้เนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะ หมอซอจองก็เลยบอกว่าต่อให้เป็นสถานการณ์เสี่ยงขนาดไหนอ่ะ เธอก็ยังอยากที่จะเข้าร่วมการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเทียมครั้งนี้ เพราะว่าถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่จะได้อยู่ในห้องช่วยหมอคิมผ่าตัดค่ะ หมอดงจูก็เลยเซ็งเลยค่ะภาพตัดมาที่ประธานโดมาที่โรงพยาบาลทนดำนะคะ เขามาเจอหมอคิมเพื่อที่จะมาบอกว่าเขามีสองทางเลือกให้หมอคิมนะคะ ที่จะผ่าตัดให้ประธานชิน ทางเลือกแรกก็คือจะต้องเปลี่ยนตัว staff ทั้งหมด ซึ่งเรื่องของการเปลี่ยนตัว staff หรือว่าคนที่จะเป็นลูกมือหมอคิมเนี่ยมันเป็นความคิดของลูกสาวของท่านประธานชินนั่นเองค่ะ ซึ่ง staff ที่จะผ่าตัดเนี่ยก็จะเป็น staff ของโรงพยาบาลกอแดทั้งหมด ทั้งหมอแล้วก็นางพยาบาลรวมทั้งวิสัญญีด้วยค่ะ แต่ว่าหมอคิมก็บอกว่าเขาไม่ยอมนะคะ เขาจะผ่าตัดพร้อมกับ staff ของเขาเท่านั้น เขาทำท่าจะเดินออกไปค่ะ แต่ว่าประธานโดก็บอกว่าถ้าไม่ยอมอ่ะก็มีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือจะต้องไลฟ์ในการผ่าตัดทุกขั้นตอนทุกกระบวนการนะคะ หมอทุกคนก็เลยอึ้งไปเลยค่ะ ประธานโดบอกว่ามีแค่สองตัวเลือกนี้เท่านั้น จะเปลี่ยน staff หรือว่าจะไลฟ์สด หมอคิมก็เลยหัวเสียเลยค่ะ ประธานโดรู้นะคะว่าหมอคิมเนี่ยคงไม่ยอมเปลี่ยน staff แน่ แถมการไลฟ์สดเนี่ยมันก็เหมือนการขุดหลุมฝังตัวเองค่ะ ภาพตัดมาที่ห้องพักแพทย์นะคะ หมอทุกคนก็มานั่งประชุมกันค่ะ พี่พยาบาลโอก็ของขึ้นนะคะ บอกว่าทำไมจะต้องมาตั้งเงื่อนไขกันด้วย หมอนำก็บอกว่าให้หมอคิมเนี่ยเปลี่ยน staff น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับหมอคิมนะ ในขณะนั้นหมอดงจูก็เดินเข้าไปเขียนกระดานค่ะ บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถลดเวลาในส่วนของเขาไปได้ ห้า นาที นั่นหมายความว่าเขาสนับสนุนหมอคิมนะคะ หมอคิมก็เลยยิ้มออกมาเลยค่ะ เขาเริ่มพูดปลุกระดมขวัญกำลังใจทุกคนนะคะ บอกว่าถ้าเราร่วมผ่าตัดด้วยกันอ่ะ หก ชั่วโมงเขาประเมินแล้วว่าเราสามารถทำได้ สุดท้ายแล้วทุกคนก็ตัดสินใจเข้าร่วมการผ่าตัดกับหมอคิมค่ะ เย่รู้แน่ๆว่ามันจะมีอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง แต่ว่าดีใจไว้ก่อนนะคะ <laughs> ภาพตัดมาที่หมอคิมเนี่ยมารายงานผลท่านประธานค่ะ บอกว่าเดี๋ยวจะผ่าตัดให้ท่านได้ในอีกห้าวันข้างหน้า ท่านประธานชินก็เอื้อมมือมาจับหมอคิมไว้นะคะ บอกว่าขอบใจนะที่ยอมผ่าตัดให้เขา รวมถึงยอมรับเงื่อนไขที่ลูกสาวของเขาตั้งขึ้นมาด้วย หมอคิมก็บอกว่าครับ ไม่เป็นไรเลยครับ พอเขาเดินออกมานะคะ เลขาท่านประธานก็ตามมาบอกว่าขอบคุณหมอคิมเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าหมอคิมเนี่ยก็บอกว่าเขารู้นะว่าตัวของท่านประธานเนี่ยเหมือนมีอะไรจะบอกเขาหรือเปล่า เขารู้สึกเหมือนท่านประธานเนี่ยมีอะไรปกปิดเขาไว้ แต่เลขาคนนี้ก็บอกว่าเธอยังบอกไม่ได้นะคะ ต้องรอให้ท่านประธานเนี่ยเป็นคนบอกหมอคิมเองค่ะ ภาพตัดมาที่ประธานโดเนี่ยเรียกหมอสันซวงอกมาประชุมนะคะ บอกว่าเดี๋ยวจะให้เข้าร่วมดูการผ่าตัดของท่านประธานชินค่ะ ให้ทุกคนเนี่ยไปเคลียร์ตารางงานเพื่อทำตัวให้ว่างนะคะ จะได้มานั่งจับผิดหมอคิมค่ะ หมอทุกคนก็รับคำค่ะ ภาพตัดกลับมาที่ อี อาร์ นะคะ หมออินบอมก็มาเย็บแผลคนไข้คนนึง เขาเรียกหมอยอนฮวาให้มาเป็นผู้ช่วยเขาในการเย็บแผลค่ะ แต่ว่าหมอยอนฮวาเนี่ยก็ตัดไหมพลาดนะคะ แถมซับแผลก็ไม่ได้ด้วย เพราะว่าเธอกลัวหมออินบอมนะคะ พยาบาลพักก็เลยบอกว่าให้หมอยอนฮวาเนี่ยไปดูแลเคสอื่นนะ เดี๋ยวเคสนี้เนี่ยเขาจะเป็นลูกมือให้หมออินบอมเอง หมออินบอมก็ด่าอีกนะคะ หมอยอนฮวาก็เลยน้ำตาซึมวิ่งร้องไห้ออกมาค่ะ ภาพตัดมาที่หมอดงจูเนี่ยมาขอช่วยให้หมออินบอมกลับเข้ามาในการผ่าตัดเคสของท่านประธานชินนะคะ เพราะว่าถ้าทั้งสองคนร่วมมือกันช่วยกันผ่าตัดน่ะ น่าจะลดเวลาลงได้อีกห้านาที หมออินบอมก็เลยโอเคค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเป็นคนเปลี่ยนแบตเตอรี่ ส่วนหมอดงจูเนี่ยก็รับหน้าที่ในส่วนของตัวควบคุมค่ะ หมอดงจูก็เลยเดินเข้ามาเปลี่ยนเวลาในส่วนของเขา ตอนนี้เหลือเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เวลาการผ่าตัดเฉลี่ยรวมทั้งหมดเนี่ยลดลงเหลือ หกชั่วโมงสี่สิบ นาทีแล้วค่ะ โอ้โห จาก สิบ ชั่วโมงลดเหลือ หก ชั่วโมง เหลือจะเชื่อ ภาพตัดมาที่ท่านประธานโดมานั่งกินเหล้ากับผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็เป็นนักข่าวนะ ที่เคยทำข่าวเรื่องของหมอคิมในอดีตนะคะ ประธานโดเนี่ยอยากให้นักข่าวคนนี้มาทำเรื่องการผ่าตัดของท่านประธานชินนั่นเองค่ะ ภาพตัดกลับมาที่หมอซอจองกับหมออินบอมนะคะกำลังลงเวรแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ พรุ่งนี้พวกเขาจะต้องเข้าห้องผ่าตัดให้ท่านประธานชินแล้วค่ะ พี่พยาบาลโอเดินเข้ามาบอกว่าหมอซอจองเราไปกินรามยอนกันดีไหม หมอซอจองก็บอกว่าไปค่ะ สองสาวก็เลยควงกันไปกินรามยอนนะคะ ส่วนหมอดงจูที่ลงเวรแล้วก็ตามหมอซอจองไปกินรามยอนด้วยค่ะ ภาพตัดมาที่ร้านของหมอนำนะคะ หมอดงจู หมอซอจองกับพี่พยาบาลโอ แล้วก็ผู้จัดการจางก็มานั่งกินกันค่ะ ผู้จัดการจางก็ถามหมอซอจองกับหมอดงจูตรงๆนะ ว่าทั้งสองคนเนี่ยคบกันหรือเปล่า หมอซอจองก็พยายามปฏิเสธนะคะ แต่ว่าหมอดงจูก็บอกว่าผมรักรุ่นพี่นะครับ ทุกคนในโต๊ะก็ช็อกนะคะ เฮ้ยคบกันจริงเหรอ แต่ว่าหมอดงจูก็บอกว่าผมรักพี่พยาบาลโอด้วยนะ รักผู้จัดการจาง รักหมอนำ เขารักหมอทุกคนเลย คือพยายามจะบ่ายเบี่ยงนะคะ ว่าก็บอกรักทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆทั้งสามคนเนี่ยดูออกนะคะ ว่าหมอดงจูเนี่ยตั้งใจที่จะบอกรักหมอซอจองนั่นเองค่ะ ภาพตัดมาที่หมออินบอมมานั่งรอหมอคิมหน้าห้องนะคะ พอหมอคิมเดินออกมาหมออินบอมก็บอกว่าที่เขาจะเข้าผ่าตัดวันพรุ่งนี้อ่ะมันไม่ใช่เพราะพ่อของเขานะ แต่มันเป็นเพราะตัวของเขาเองที่เขาอยากจะช่วยให้หมอคิมผ่าตัดให้เสร็จภายในหกชั่วโมง หมอคิมก็บอกว่าเขารู้ขอบใจนายด้วยนะ แล้วก็ระวังเรื่องเวลาด้วย เขากำชับนะคะ บอกว่าเวลาของหมออินบอมกับหมอดงจูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเสร็จภายใน ยี่สิบ นาที หมออินบอมก็รับคำค่ะ ภาพตัดมาในเช้าวันต่อมานะคะ หมอคิมแล้วก็เหล่าหมอหมอก็มาที่โรงพยาบาลทนดำค่ะ ในขณะที่ในห้องผ่าตัดเนี่ยก็มีทีมกล้องเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาติดตั้งกล้องค่ะ โอ้โหอลังการจริงด้วย ในห้อง อี อาร์ นะคะ พี่พยาบาลโอก็เดินมาบอกกับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ บอกว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นการผ่าตัดใหญ่แล้วก็ผ่าตัดนาน แต่ว่าถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยก็ให้คนไปตามเธอหรือว่าหมอดงจูหรือว่าหมออินบอมที่ห้องผ่าตัดได้ทุกเมื่อเลย เพราะในส่วนของหมออินบอมกับหมอดงจูเนี่ยจะผ่าตัดเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะ พอเธอพูดจบเธอก็เดินออกไปค่ะ ในขณะนั้นก็มีเคสด่วนเข้ามานะคะ หมอยอนฮวาก็เข้ามาซักประวัติค่ะ คนไข้ก็บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกแสบร้อนช่วงท้องมาเป็นเวลา สองสาม วันแล้ว หมอยอนฮวาพอกดกดเขาก็ร้องออกมานะคะ หมอยอนฮวาก็เลยวินิจฉัยว่าคนไข้เนี่ยอาจจะกระเพาะทะลุ เธอเลยสั่งนางพยาบาลให้ยาลดปวดคนไข้เพื่อที่จะประคองอาการไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหมอทุกคนจะต้องไปลุมกันอยู่ที่ห้องของท่านประธานชินนั่นเองค่ะ ภาพตัดมาในห้องผ่าตัดนะคะ ซึ่งภายนอกเนี่ยเหล่าหมอหมอจากโรงพยาบาลกอแดแล้วก็ประธานโดเนี่ยก็มานั่งดูการผ่าตัดด้วยค่ะ แล้วมันจำเป็นที่จะต้องขนกันมาไหมเนี่ย นึกว่าจะนั่งดูกันอยู่ที่โรงพยาบาลกอแดนะคะ แต่นี่ขนมาที่โรงพยาบาลทนดำเลยนะ มีหมอคนนึงถามประธานโดว่ามีลูกชายท่านอยู่ในการผ่าตัดครั้งนี้ด้วยใช่ไหม แต่ว่าท่านประธานโดก็บอกว่าลูกชายของเขาอ่ะก็แค่เข้าไปสังเกตการณ์เท่านั้นแหละ ลูกของเขาทำอะไรไม่เป็นหรอก เอ้า หมออินบอมไม่ใช่ลูกป้าหรอ แรงนะประโยคนี้ ภาพตัดมาที่หมอคิมนะคะ เดินเข้ามาในห้องผ่าตัดค่ะ หมอที่นั่งดูอยู่เนี่ยก็ตะลึงเลยนะคะ เพราะนี่คือหนึ่งในตำนานที่หายสาบสูญไปนะคะ พอจะเริ่มผ่าตัดเนี่ยหมอคิมก็รายงานเคสนะ พอรายงานเคสเสร็จก็เริ่มจะหลดมีดลงผ่าตัดค่ะ เขาค่อยๆง้างเอาลวดออกนะคะ แล้วก็ถ่างออกเพื่อที่จะเปิดเข้าไปในหัวใจของท่านประธานค่ะ ซึ่งแค่ขั้นตอนแรกก็มีปัญหาแล้วนะคะ คือเครื่องหัวใจเทียมเนี่ยมันติดแน่นกว่าที่พวกเขาคิดไว้นะคะ แล้วก็จำได้ไหมคะหมอซอจองบอกว่าเพื่อให้เร็วที่สุดแล้วก็ไม่เสียเวลาที่สุดอ่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องเลาะซี่โครงแล้วก็ไม่โดนเส้นเลือดใดๆเลยนะคะ แต่ปรากฏว่าหมอซอจองก็ทำเส้นเลือดแตกค่ะ เธอเริ่มสติแตกค่ะ แต่ว่าหมอคิมเนี่ยก็เรียกสติหมอซอจองบอกว่าไม่เป็นไร ยังมีเวลาเหลืออีกตั้งเยอะนะ ใจเย็นๆนะ เธอเลยค่อยๆตั้งสติค่ะ หมอคิมก็ค่อยๆซ่อมหลอดเลือดอย่างช่ำชองนะคะ แล้วก็กู้สถานการณ์ได้ค่ะ ในขณะที่หมอดงจูกับหมออินบอมเนี่ยก็กำลังรอ standby อยู่ภายนอกห้องนะคะ หมอยอนฮวาก็เข้ามาบอกว่ามีคนไข้กระเพาะทะลุต้องการศัลยแพทย์ไปผ่าตัดด่วน หมอดงจูก็เลยถามหมออินบอมว่ามันอีกกี่นาทีกว่าจะถึงคิวพวกเขาเนี่ย หมออินบอมก็บอกว่ากว่าที่หมอคิมจะผ่าเปิดเข้าไปถึงหัวใจของท่านประธานเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาอีกชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง ซึ่งหมอดงจูก็ประเมินว่าผ่าตัดกระเพาะเนี่ยน่าจะเกินชั่วโมงครึ่งแน่นอนเลย แต่ว่ายังไม่ทันได้ตัดสินใจอะไรนะคะ เรื่องก็ตัดจบค่ะ โอ้โห คือแบบดูแล้วมันสนุกมากเลยนะทุกคน จนแพนแบบเอ้าจบอย่างนี้ได้ไงเนี่ย ค้างคามากเลยนะ ลุ้นมากว่าเออหมอคิมจะผ่าตัดสำเร็จไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน episode ต่อไปนะคะ ว่าการผ่าตัดครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าผ่าตัดสำเร็จไหม นี่ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่เลยนะคะ ว่าจะผ่าตัดสำเร็จหรือเปล่า ถ้าผ่าตัดสำเร็จเนี่ยก็เป็นการกอบกู้ชื่อเสียงของหมอคิมนะคะ แต่ว่าถ้าผ่าตัดไม่สำเร็จเนี่ยมันก็เป็นการขุดหลุมฝังตัวเองจริงๆนะคะ มาเอาใจช่วยหมอคิมให้ผ่าตัดครั้งนี้สำเร็จนะคะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ Jida Channel มีระบบสมัครสมาชิกด้วยนะคะ สามารถกดมาที่หน้า Channel แล้วก็กดจอยเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายได้เลย เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อเลยนะ แต่ว่าก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะคะ จะมีคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆเลยค่ะ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์เรื่องอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。